สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้มาดีใจกับน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง FC
เห็น43เพราะว่าโดนใจงูมันก็เลยไปซื้อเป็นลางต้อม
โอ้สุดเดินดีเลยพี่น้อง ครับกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องอยังเป็นทางการครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาแสดงความดีใจกับน้องเส้นหมี่ครับพี่น้องรูปแบบแนวทางโอ้ตั้งแต่ตองวัดมาแล้วก็มาเลขฝัน เข้าทุกชุดครับพี่น้อง FC ทุกท่านของน้องเส้นหมี่วันนี้ หลายคนหลายคนมาเปลี่ยนจากน้องเส้นหมี่ เป็น แม่เส้นหมี่ <laughs> เราหัวว่าสันพี่น้อง FC ทุกท่านเราเดี๋ยวนี้เราหัวว่าสันอ่ะขอไปว่าไปจ่าแสดงความดีใจกับอีหลาคำแพงครับปะ อ่ะพี่น้อง มาแสดงความดีใจกับอีหลาคำแพงครับพี่น้องโอ้สุดยอดดีครับพี่น้อง แต่ ตอนนี้ถามพี่น้องเป็นยังไงมันเป็นจะกอดข้อกันมากบ่สิ กอดข้ออมลอม
ก่อน ว่ากับปกติมาเคยมาน้ำกันเนาะแล้วก็เป็นเลขอย่างที่ออกยากเด้เลขพี่น้องเขาเอิ้นเด้เนาะพี่น้อง3หรือว่า3กับ4จังซี่
เออ เออ กอดข้อกันมา
อัน คือจังแบบว่าคันสิเป็นตะออกแบบ31หรือว่า35หรือว่า46จังซี่น่าจะเป็นตะออกกว่าหั่นนะ
อืม
ในความคิดของเขา
มาเต็มพี่น้อง
งวดนี้ผิดคาด ให้เด่นบนล่างมีสิทธิ์มาได้ทั้งบนมีสิทธิ์มาได้ทั้งล่างบางงวดมาเฉพาะบนบางงวดมาเฉพาะล่างบางงวดมาทั้งบนทั้งล่าง มาทั้ง3ทั้ง4ทั้ง3 แล้วก็ทั้ง 4มาล่างมาล่างทั้ง3ทั้ง4
อ้อมล่อมมาบัดถูกสุด เขาว่าสิ เขาว่าทางว่านี่มาเต็มเปลี่ยนจากอีหยังก็น้องเส้นหมี่เป็นแม่เส้นหมี่ <laughs> แล้วหัวสั่นพี่น้องได้ยินแล้ว
อย่ามาว่าแม่เด้อพันละเท่าวันนั้นเด้อ
ว่าท่านเฒ่าได้เรา
หัวใต้อยู่29หนึ่งเด้อ
ว่าท่านเฒ่า
อย่ามาว่าเด้อ
เขาเรียกฝันกับเขา
เลขฟัน ที่เล่าให้ฟังค่ะไปพร้อมในคลิปที่ว่าเป็นลางเนาะ
เออ
งวดที่เขาปล่อยบ่นเมื่อวานนี้ที่เขาเล่าเรื่องบ่นวันนี้เขาก็ย้ำให้ฟังอยู่ว่า ที่เขาฝันเป็นเลขเขาฝันที่เขาให้เน้นพร้อม
เออ
ที่เขาฝันเขาฝันว่าพ่อของแฟนเขาเนี่ยค่ะเพิ่นเสียเพิ่นตายนั่นแหละว่ายังไง
เออ เออเออ
ก็ยังบอกว่าเคยฝันอยู่แต่ว่าตอนนั้นน่ะฝันเห็นแม่เพิ่น
เออ
ว่าแม่เพิ่นตายก็เลยถามอายุเพิ่นน่ะ50มันก็ว่า50งวดนั่นน่ะตรงๆเลยเพราะวันก็บ่ได้ปิ้นหัวเนาะ
เออ เออ
<laughs> ก็เลยซื้อ5020งวดนั้นก็เลยออก50งวดนี้ก็ย้ำอยู่ว่า อายุพ่อของเพิ่นเนี่ยค่ะ อายุ56เขาก็บอกอยู่56 59 ต้องกันไว้
อืม
ความเขาบอกแบบนี้กะโอ้กะดีใจน้ำยูกะได้นี่ที่เขาเขียน
อืม พี่น้องข่าวเต็มๆพี่น้อง FC ทุกท่าน
ดีใจเซนมีก็ได้น้ำนี่ล่ะ
เรียนกันได้ไม่ละพี่น้อง
เน้น59เลยบ่เน้น56 เพราะว่า
เนี่ยหาเก้าได้
56มันมาคู่กันแล้วมันนั่นแหละก็คือจัง43นั่นแหละเพราะเขาเอื้อนว่าเป็นเลขพี่น้องบ่
เออ
มันเลขเคียงกันเลขพี่น้องมันน่าจะออกยากนะก็เลยบ่มักก็เลยไปมัก
เออ
59เป็นเลขฝันนะก็เลยชอบที่59ก็เลยได้59แต่ว่าเน้นลางดอกว่าถ้าออกลางนี่สุดยอดก็นี่อีก 56 59
คือว่าอัน 34เป็นเหตุ FC ถือเป็นแสน เขาจะไปถึงจะไหน
อ๋อเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าเห็นเส้นมีให้เป็นสูตรบน
เออ
เพิ่นเราคือจังใดบุเพิ่นเราไปซื้อลัง
เออ
คืออย่างของเพิ่นบุเพิ่นว่าเพิ่นนั่นผิดเพิ่นซื้อผิด
อืม โอ้
ซื้อผิดจะซื้อบนแล้วไปซื้อลาง
เออ โยมใช้ล่างมองเดียวเลยดิ
ประมาณนี้ แมน
โอ้กอดข้อกันลอมๆเอานั่นแหละพี่น้องคนจะถือแค่ไหนก็ถือ
ถึกเสย ถึกเสยถึกเสย แมนค่ะ
พระเจ้าเห็นโทษมากมาหันว่าถือเป็นแสนย้อน3-4เป็นเหตุ
กับผ่านหลายสูตรอยุ่งวดนี้ก็ถือเป็นสูตรลาง
เออ
ผ่านงวดที่แล้วกับสูตรลาง <laughs> งวดนี้บนลงลาง
สูตรหากินเลยหรือได้พี่น้อง
บนลงลาง ก็ อันนั้นอยู่กับบอกอยู่ว่ากันไว้แต่ว่ากับว่าแม่นโตเนียนเนาะผู้ใดที่ได้เขาก็ดีใจนำ
เออ เข้า
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออันนี้ค่ะ อันนี้
อันนี้นี่พี่น้อง
ที่ให้เน้นไป
แมน โอ้พี่น้อง
ถ้าเป็นบน คักกว่านี้อีกอันนี้มันไปลงล่าง
เออ เออ
สูตรนั่นก็ไปลงล่างก็ต้องขอโทษทุกท่านหลายๆ <laughs> ขอโทษทุกท่านหลายๆอีหลี
3-4 เป็นเหตุก็จะถือเป็นแสนนี่เนาะ
ขอโทษอีหลีทั้งรู้สึกผิดทั้งดีใจจักสิรู้สึกอหย่างบุตอนนี้บ่รู้
โอ้
<laughs> ก็ดีใจนำสุดงบน้อยก็บอกอยู่ว่าสุดงบน้อยเด้อ
เออ
บางคนนี่เพิ่นเฮามีสุดงบน้อยนี่ บวกกันบนล่างมันจะเป็นเลข6ตัวเนาะ
เออ
บวกกันบนล่างได้นี่เพราะว่าล่างเขาก็จะให้3ตัวบนเขาก็จะให้อยู่3ตัวทีนี้
อืม
บางคนเพิ่นก็ไปซื้อเพิ่นก็ว่าก็แค่เลข6ตัวเพิ่นก็เลยไปซื้อเป็นบนล่างไปเลย
เออ
เพิ่นก็ได้คือเก่าเพิ่น
เออ
ก็ได้แต่ว่าถามเส้นมีบ่ได้เด้3 4เพราะว่าเขาซื้อแยกบนแยกล่าง
บ่เคยจะสิกอดข้อกันมากเนาะ
แม่นก็บ่คิดว่ามันเป็นนั่นแต่มันเด่นกาได้จังได๋ก็เด่นคือแบบ3
ก็คิดอยู่ได้ว่า
4คือบ่มักแท้แต่ว่าแบบเฮ็ดสูตรเฮ็ดจังใดก็เด่น
เออ
เอา5สูตรมาเทียบกันคือ3 4มีทั้งหมดเลยมีทั้ง5สูตรเลยเอามาเทียบกัน
เออ มีบ้านทุกสุด
แม่นเด่นรองลงมาผันเป็น38แต่ว่า38บ่มาเนาะ
เออ
โอ้ยเสียดาย38บ่มา
โอ้
เด่นรองลงมาก็เป็น38แล้วก็81นี่ล่ะที่เฮาเฮ็ดให้มึง
อื ม
ส่วนสูตรล่างเขาจับเลขหลัก10บ่ถูก
เออ
แต่ว่าหลักหน่วยถูกนะ
นี่พี่น้อง
เขาจับบ่ถูกอันนี้เป็นหลัก
หลักหน่วยเขาเจ้าถามหาหลายหลายถึงเขาอีหลีเขาอีแล้วพี่น้องหลักหน่วยเขาอีแล้ว
ที่เขา นี่ อันนี้หลัก10บนสูตรเต็ม
เออ
หลัก10บนสูตรเต็ม1 4 6 7 1 4 6 7เขาให้มา
เออ เออ
เขาก็เลยให้เด่นแค่1กับ7 ให้เด่น1กับ7เขาก็เลยเอา1กับ7ไปจับหลักหน่วย
เออ เออ
เขาก็บอกไปอยู่ว่าถ้าบ่มัก1กับ7ก็ให้เมือง4กับ6ให้พิจารณา4กับ6แล้วก็มาจับใส่หลักหน่วยล่าง
เออ เออ
มาจับอันนี้เป็นหลักหน่วยล่างค่ะ
นี่พี่น้องเขา
หลักหน่วยล่าง2 3 4 5 6ที่เขาบอก
อืม
2 3 4 5 6ที่ให้ไป ก็เข้า
3 4 พี่น้อง
มาฮอด 4334 ไปแล้ว
กอดข้อกันรอบๆอีกแล้วพี่น้อง
<laughs> อยู่ฮอดหลักสิบอยู่ฮอดหลักหน่วย <laughs> ไอ้สูตรหลักหน่วยได้มาฮอดหลักสิบ
โอ
ประมาณนั้นค่ะ
้
อันนี้เป็นเฉพาะล่าง
เออ
สูตร10บนสูตรอันนี้สูตร10ล่างสูตรหน่วยล่างก็ถือว่าเดินดีอยู่เพียงแค่ว่าเขาจับบ่ถือเขาก็ต้องขอโทษทุกท่านหลายๆ
สายวิ่งเฮสนั่นเลยพี่น้องสายวิ่ง 3 กับ
แม่
4ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
มันก็มีคนนั่นบอกอยู่ว่าโอ้ยเส้นมีคือมักซีแท้เพิ่นว่าเพิ่นมักเลขซี มักเลขซีกับเลข6ค่ะมักเลขซีกับมาจับใส่หลักหน่วยก็สิเป็น42 43 44 45 46ก็บอกเพิ่นแค่นี้แต่ว่าก็ไปตัดเอาแต่ว่า
มาเบิดทั้งสามตัวพี่น้อง
ตาม แมน
3 4 5 9ไอ้3 4 5 6มันมาทั้ง3ทั้ง4ทั้ง5ของเราน่ะมันออกบนมันออก3
แม่
9 5มาเบิด
เออ <laughs> งวดหน้าแห่งเป็นสัญจร งวดหน้าสัญจร
หัวหน้าสัญจร
ก็สิขอพิจารณาสูตรดีๆ
อีหลายภาคสันสู่สัญจรพี่น้อง
<laughs> เพราะว่ามันเป็นสัญจรอาจจะเฮ็ดสูตรสู้สัญจรก็ได้ งวดว่าหันสูตรไปเท่าใดเขาไปให้ไปอยู่ที่61บ่ออกกับหัวแล้ว
เอาพี่น้อง
<laughs> ปิดหัวอีกแล้ว
FC ทุกท่านดีใจนะวิลาข้ามแพงครับพี่น้องสูตรพันเดือนดี
แบบนั้น
วันหน้าตามต่อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจน้องเซนมีและกันทั้งทีมงานน้ำแน่ สวัสดีมีใช่สำหรับพ่อดีใจน้ำความถือไปแสนพี่น้องพระเจ้าไปซื้อตั้งนาน3 4อ้อมล้อมอยู่พี่น้องว่าสัน
มันไปซื้อจังใดยังค่อยถูก
โอ้อะผมกับน้องสันมีเสด็จลาไปก่อนครับพี่น้องโชคดีไม่ใช่พอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ